เดือนที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสไปเดินป่าที่จังหวัดตาก สาม วัน สอง คืนมาครับ เที่ยวกันแบบเร็วๆตอนนี้ก็ขอพาเพื่อนๆไปเดินป่าที่ชื่อว่าม่อนคลุย จอวาเล และทูเล กับกิจกรรม Trekking Hero Challenge สองพันยี่สิบสี่ บอกเลยว่าเป็นอีกทริปที่สนุกสนานมากๆ และก็วิวสวยสุดๆ เราได้เจอเพื่อนใหม่เยอะเลยในทริปนี้ ไปเริ่มกัน มาเริ่มวันแรกกันเลยนะครับ เราเริ่มกันที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มาถึงก็อาบน้ำแต่งตัว และก็เตรียมตัวเพื่อนั่งรถไปยังจุดเริ่มเดิน
ยังไม่ถึงจะเที่ยงแล้ว ตอนนี้เรานั่งมาชั่วโมงเกือบสองแล้วมั้งนะ
วันแรกนี่เราจะเดินขึ้นไปบนดอยที่ชื่อว่าจอวาเล ระยะทางประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร เส้นทางในช่วงแรกก็เดินบนสันเขา เราจะเห็นวิวชัดเจนตลอดทาง ข้อเสียเดียวของวันนี้คือมันร้อนนั่นเอง เดินไปได้สักพักเราก็จะเริ่มเข้าป่านะครับ เป็นผืนป่าที่สวยงามเขียวชอุ่ม ที่สำคัญคือเย็นสบายมากขึ้นเยอะเลย ช่วงบ่ายแก่ๆเราก็มาถึงแคมป์กัน
ตอนนี้ มาถึงแคมป์คืนที่หนึ่งแล้วเดินไปประมาณกี่ชั่วโมงได้ครับพี่พี่ทั้งหลาย
สามชั่วโมงสี่สิบครับ พี่ใหญ่บอกมา
จริงเหรอเป๊ะขนาดนั้นเลยพี่ขอบคุณมากครับที่จับไว้ผมผมหายไปแล้ว
จริง
ต่างคนก็ต่างพักผ่อนชิลๆแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศและช่วงเวลาตรงนี้วิวทิวเขาข้างหน้ามันสวยมากๆเลยนะ พอทุกคนมาถึงพร้อมกันเราก็มีกิจกรรมสนุกๆเล่นกันนิดหน่อย ก่อนจะแยกย้ายกันไปชมพระอาทิตย์ตกที่งดงามเกินคำบรรยายแบบวิดีโอที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้แหละ ช่วงค่ำๆก่อนจะนอนเราก็แอบออกมาถ่ายทางช้างเผือกกันนิดหน่อยได้รูปมาประมาณนี้ เช้าวันที่สองเราก็ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เก็บของเพื่อย้ายที่นอนไปยังดอยทูเลกัน ระยะทางใกล้เคียงเดิม แต่ว่าการเดินวันนี้เนี่ยจะเป็นการเดินเรียบสันเขาไปเรื่อยๆ ใช้เวลาไม่นานเราก็มาถึงแล้วนะ วันนี้เนี่ยถือว่าเดินไม่เหนื่อยแล้วก็ชิลมากๆ เดินไปประมาณ สอง ชั่วโมงเอง เซอร์ไพรส์แรกของแคมป์วันนี้ก็คือแคมป์ที่เรานอนเนี่ยมีลำธารให้อาบน้ำมีห้องน้ำอากาศเย็นสบาย เซอร์ไพรส์ต่อมาก็คือใกล้ๆจุดกางเต็นท์เนี่ยเขาจะมีน้ำตกให้เราลงไปเล่นได้ด้วยนะครับ เดินไม่นานที่สำคัญคือเป็นน้ำตกที่สวยมากๆนะ มันเป็นหน้าผาแล้วก็เป็นร่องหิน เราก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงเหมือนกัน แต่ที่รู้คือมันสวยมากๆ แล้วก็มันถือว่า unseen มากๆสำหรับเราเลยจบวันกันด้วยพระอาทิตย์ตกยามเย็น ทุกคนก็ต่างมานั่งดูกันอย่างพร้อมเพรียงโหเป็นภาพที่งดงามมากเลยนะ แล้วว่าเป็นอีกภูเขาหนึ่งที่ใครมีโอกาสก็อยากให้ลองมาสัมผัสกันดูครับ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทาง ซี ทู Summit แล้วก็ Calgary มากๆ ที่จัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราได้เจอเพื่อนร่วมทางใหม่ๆ ได้เจอพี่ๆน้องๆทุกคน ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆนะครับ ในปีหน้าก็อย่าลืม Trekking Hero Challenge สองพันยี่สิบห้า นะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีคลิปเต็มออกมาด้วยยังไงก็ฝากช่อง BANK's JOURNEY ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว เย้